ตลาดลาวครับ วันพฤหัสบดี วันนี้คนโล่งๆหน่อยนะครับ
4,000 มาก ของแมว
ปลาเด้อจ้าปลาเด้อ
ปลาหมึกแห้งหอยไข่เลยครับ20 บาทปลาหมึกแห้งหอยไข่
3 กอง 50แม่ห่อขาย
เขาขัวเขาใส่กี่
ยายมันเด้ ยายมัน
โอ้ยอยู่ สิเบิดให้มันเบิดมั้งอะ
2 กอง 90
เบิ่งผัก
ขายนี่แล้วขอเงินซื้อของกิน
ตุ้ง เขื่อน
บ่ต่อขุมจ้ะบ่ได้เลี้ยง
เจ้าไปเอาอยู่ถังอยู่คงใส่ซะบ่คักเลย
ใหญ่เนาะ ปันดวง
ขายแบบไรนี่ โลละ 620
2 ขีดก็ขาย
ต้นทางมันอยู่
โลละ 620
620
อันนี้มะเกาลัด
5 บาทจากโล20 โล 15
หอยจูบ
78ไปแล้ว 50
3 โลมันจอดอยู่ 3 โลก็ได้ค่ะ โอ้ยจ้าโล15 บาทนะพ่อ
โอ้หมกดินใหม่งามๆเลย เอาปัดซื้อมาแล้วบัด เห็ดบด
หมดแล้วนะ 100 เดียวค่ะ
ต้มแซ่บเด้อ
ผักกะลักใหญ่ครับ อ้าโธ่แต่สะออน อันนี้ไม่ใช่หอยนะครับ อันนี้ไม่ใช่หอยนะอันนี้คือหมากเกาลัดนะครับ
จับดีเด้อรอดีเด้อ
โอ้ยคือหมุนมาแท้ เขาลักระบาด
ยางแดงได้ ไปไกล
หนูก็มีนะครับ
อันยังบ่จ้า
อยู่มาเจ้าจงได้มาคั่วเอง
เห็ดบด
อยากอยู่ เอา
หอยปัง
แดงๆ
มัดเท่าไหร่ แล้วคนว่ามันทอดกันกระดูกมันกระดูก
เบิ่งปลาพี่น้อง อันนี้มันเขียดหยังน้อนี่เนาะ
40ก็เอาไปเจ๊ กินแหมคอนี่โลนึง เอาจากโล
โล40
รุ่นน้อย
น้อยๆมันแนวมัน
ครับ
ปลานางโลละ300
คนเยอะนะพี่
นะครับบักบกนะครับผม เอาละบ่แพงโลละ40เห็ดบดก็มี
หาเงินทอนกันเลย
หาเงินทอน
แบบอึดเงินน้อย
ในเห็ดบดก็จะเห็ด หั่นแล้วนะครับใส่ซุปหอยนะครับมีแซ่บได้ครับ ซุปหอยจูบใส่เห็ดบด
กุ้งเอ้ยแรกในกุ้งใบหนึ่งใบเศร้าบ้า มีจังมี
นะปลาครับผม แช่น้ำ
มาโหลดทันใดค่ะ
แซ่บนะครับ
อันนี้นะขายแล้วผัดเพิ่นเมื่อป้าเลยเอามาขาย
โอ้
โอ้ยจ้าโอ้ยมันขายนะ
นี่มาก็รักครับ
เงินเล็ก 80 บาทเนี่ย
ปลาใหญ่ครับโอ้โหนะ กุ้งก็มี โอเคครับ ตามมาเบิ่งคนพี่น้องเอ้ย ตลาดลาว ยัง
เข้ามาไหมคะ
เอานะครับ อันนี้อยู่ในร่มนะครับในอาคาร พริกสดๆพี่น้องเลย นี่ครับ หมักแกนตลุก หมักโม่ ว้า นั่งขายกัน ช่วงนี้เห็ดบดออกหลายนะครับ ซุปเห็ดบดนะครับใส่หอยจูบแซ่บครับ ปลา ครับผม <laughs> ขายดีครับขายดี
เก่ามัน
สนับสนุนโค้กครับ นี่โค้กวุ้น
โคกเนาะโคกวุ้นแป๊บหนึ่งจ้ะ
อ๋อ
นี่ไงเห็นไหม
รอแป๊บหนึ่งนี่ไงคะ
เราต้องเขย่า
เขย่า
อ๋อแบบเดียวกับ
ทำไอติม
ไอติมหลอดมั้ว
ไอติมหลอด
แบบเดียวกับไอติมหลอด
ใส่เกลือ
เขามีเครื่องโยกนะเนี่ยจ่ายเอง
อืม
แต่ว่าไอติมหลอดนี่ต้องให้มันแข็งก่อนให้มันขายได้แต่อันนี้นะแข็งเราขายบ่ได้ มันสิพุ่งขึ้นเองเห็นบ่นี่ต้องเอาออกก่อนนี่มันสิพุ่ง
อ๋อต้องเป็นวุ้น ครับ
ใช่เนี่ยตัวเนี้ยมันจะพุ่งขึ้นเองเนี่ยเรา
แสดงว่า แสดงว่าเบียร์ก็ได้แม่นบ่นี่
จ้าเบียร์ก็ได้เบียร์ก็คือ้เปิดแล้วก็ดูดเลยทุกอย่างกินทุกอย่าง
โอ โอ้คักเนาะเป็นวุ้นเลยเนาะ เบียร์วุ้น อันนี้โค้กวุ้นนะครับบ่แม่นเบียร์นะครับ
อันนี้โคกวุ้นเบียร์ลงบ่ได้ <laughs> ผิดกฎหมาย
เออ
เหมือนใส่วุ้น
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
นี่แหละก็แป๊บเดียว